Where is Tiger? Tiger. Okay. A uh, Gilaf? Gilaf? Where is Gilaf? Uh Elephant. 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 Where is Elephant? I sit down. Okay, Elephant. แพนด้าแพนด้าแพนด้าเอ่อชิมแพนซี่อยู่นะชิมแพนซี่อเคกอริล่าอะอปาการ์ไอเวสอปากาอ์อปากาอ์อปากา yes very good where's the bear the bear where's the bear where is the bear very good where's i the cow the cow เล่มไหนเล่มไหน very, very good. เวลิเวลิกสดไอเดอะคาวไอเวสเดอะคาวอยู่เล่มไหนคาวอยู่เล่มไหน ไหนไว้สาวชววเดดีไ hmm. ว mm ้สกาวมเวล่กดเวลิก hmm. ด์ว้สกาวดค่ะมึนไหนค้าอยู่เล่นไหนเออบสเกอจบัสกเกสักเอออเออ เ e อร์ดีคือเวอร์ดีคือ where's the cat the cat the cat Very good. where where is the turtle? Turtle, turtle. พี่เธอเธออยู่ไหนพี่เต่าพี่เต่าไอแว๊เต่าเต่าเต่าอยู่ไหนเต่าอยู่ไหนหาเต่าได้จากไหนเต่าเต่าอยู่ไหนเต่าเรื่องนนั้นมีเหรอไ Hmm? หาพี่เต่าดิพี่เต่าอ,อยู่ไหนเล่มไหนไหน, <c oughs> ไ,หนไปหาดิหาพี่เต่าดิพี่เต่าอ,อยู่ไหนในบ้านเรามีพี่เต่าไหนบ้างอ่ามีอะไรอีกนะเออ